ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ แล้วก็ ใส่ตัวกากหมูไว้นะทุกคน วันนี้เราจะใช้เป็นตัวน้ำมัน กากหมูที่เราเจียวไว้นะครับ มันจะมีความหอมไปอีกแบบนึงนะครับ ใช้ไฟไม่ต้องแรงมากนะทุกคน ใส่ตัวน้ำมันกากหมูไปแล้วเราก็ตามด้วยตัว กระเทียมที่เรา หั่นหั่น ตับๆไว้นะครับ ทุบพอบุบุพอทุกคน รวนให้ตัว กระเทียมเราหอมเลยนะครับ เหลืองนะครับ ต่อไปเราจะใส่ตัว ไข่นะครับ ใช้สี่ฟองนะวันนี้ทุกคน ใส่ไข่ไปแล้วผมจะใส่ตัวน้ำมัน ที่มันแถมมาในซอง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วด้วยนะครับ รอให้ตัวไข่มันเซ็ตตัวพอดีครับ เสียดายทุกคน ยุคนี้ประหยัดได้ต้องประหยัดครับ เดี๋ยวรอให้ไข่มันเซ็ตตัวแป๊บนึงเดี๋ยวเรามา ค่อยๆพลิกมันนะครับค่อยๆคนไปเรื่อยๆให้มันเป็นชิ้นนะครับ ค่อยๆยีไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ ไม่มีน้ำมันกากหมูใช้เป็นน้ำมันพืชเราธรรมดาก็ได้นะครับ แต่ที่บ้านผมจะเจียวน้ำมันกากหมูไว้เพราะว่าเวลามาทำเมนูผัด หรือว่าทำแกงเนี่ยทุกคนมันก็จะมีกลิ่นหอมไปอีกแบบนึงนะครับ แล้วจะบอกว่าเมนูนี้ ปรุงง่ายมากครับ เครื่องปรุงเราจะใช้ไม่เยอะเลยนะครับ ต่อไปผมจะใส่ตัวเครื่องปรุงที่มันแถมมาในตัว ซองนะครับ ปกติมันก็มีความเข้มข้นพอดีอยู่แล้วนะครับ เราก็อาจจะปรุงไม่ได้เยอะนะครับ แต่วันนี้ผมจะเพิ่มตัวผักไปเป็นตัวกะหล่ำนะครับ เราเลยจะมาเพิ่มรสชาติกันอีกนิดนึง น้ำตาลนิดนึงนะครับ ตามด้วย ตัวซีอิ๊วขาวเรานะครับ ใส่ตัวกะหล่ำที่เราซอยไปเลยครับ ตัวเส้นเราเอาไปลวกแล้วนะครับ แล้วก็ปรุงรสชาติในตัวไข่กับตัวกะหล่ำปีไปเลยนะครับ ล้นกระทะอีกแล้วทุกคนเมนูนี้ ผัดคลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันนะครับ อืม กลิ่นหอมมากครับ ตัวกะหล่ำปีเราซอยเป็นชิ้นเล็กๆมันก็จะสุกง่ายนะทุกคน ตอนนี้ สีสันจาก เครื่องใน ซองบะหมี่เรานี่ เริ่มออกมาครับ กลิ่นหอมมาแล้วทุกคน ผัดให้ตัวกะหล่ำปีเกือบสุกเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ตัวเส้นที่เราลวกแล้วก็เอาไป คลุกเคล้าน้ำมันหมูไว้นะครับ คือผมชอบคลุกเคล้าน้ำมันหมูเพราะว่า ตัวเส้นมันจะไม่ค่อยติดกันนะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองชิมกันครับ เดี๋ยวเพิ่มความเค็มด้วยน้ำปลาไปนิดนึงนะครับ ความเผ็ดได้แล้วทุกคน ต่อไปจะใส่ตัว เส้นเลยนะครับ ผัดคลุกเคล้าอีกหนึ่งรอบครับ เพื่อนๆอยากให้สีสันมันเข้มกว่านี้ก็ใส่ตัว ซีอิ๊วดำไปด้วยก็ได้นะครับ แต่ผมจะเอาประมาณนี้พอนะครับ ตัวเส้นก็ลวกประมาณสามนาทีนะครับ แล้วก็เอาไปสะเด็ดน้ำ แล้วก็เอามาคลุกน้ำมัน หมูที่เราเจียวไว้นะครับ นิดนึงทุกคน ครับตัวเส้นมันก็จะ เหนียวนุ่มประมาณนี้นะครับ มาเพิ่มความหอมด้วย ต้นหอมที่เราหั่นไว้นะครับ ใส่ต้นหอมแล้วก็ปิดไฟเลยครับ เดี๋ยวเราไปลองชิมกันทุกคน หิวแล้วครับ ใส่ต้นหอมไปนี่ ความหอมเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ไปครับ เดี๋ยวไปจัดเติมใส่จานกันครับ สีสันหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ทุกคน เป็นเมนูที่ทำง่ายที่สุดครับ แล้วก็สะดวก ถ้าเพื่อนๆ ทำให้เด็กทานไม่ต้องใส่ตัวเครื่องปรุงมาม่าไปด้วยนะ เพราะว่าเครื่องปรุงมาม่าวันนี้มันจะออกรสเผ็ดรสเปรี้ยวนิดๆนะครับ ก็ผัดแค่ไข่กับกระเทียมแล้วก็ปรุงรสชาติด้วยน้ำปลาซีอิ๊วขาว ตัดน้ำตาลนิดนึงแค่นั้นพอนะครับ ตัวไข่ผมก็ชอบทำให้มันเป็นแบบนี้เป็นชิ้นแบบนี้ครับ อยากบอกทุกคนว่าตอนเอาไข่ไปผัดกับกระเทียมเนี่ย หอมมากทุกคน ยิ่งเพิ่มตัวน้ำมันหมูไปด้วยเนี่ยโห อยากบอกทุกคนว่า กินตลบอบอวนครับ แล้วตัวเส้นที่เราเอาไปลวกก่อนนะครับ แล้วก็เอาไปใส่น้ำมันคลุกเคล้าไว้นะครับ มันจะนิ่มทุกคน เส้นเส้นมันจะไม่กระด้างนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเผ็ดกว่านี้นะครับ ใส่ตัวลูกโดดไปด้วยก็ได้นะครับ แต่วันนี้ครับขอซอฟต์ๆหน่อยนะครับ อาหารเย็นด้วย แค่นี้ก็อร่อยนะครับ ตัวกะหล่ำปี ยังมีความกรอบอยู่ครับ เพราะว่าผมซอยเป็น ชิ้นเล็กๆทุกคน ผัดแป๊บเดียวนะครับ ไปครับ เดี๋ยววันนี้ต้องขอตัว ไปทานต่อแล้วนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่ทำง่ายๆทุกคน รสชาติเราก็ปรุงตามที่เราชอบเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ